สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนา ตุตุลราศีตุลนะครับ ให้ผลในช่วงของเดือน มิถุนายนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะในเรื่องของความรักนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก เอ่อ Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับ เพื่อที่ว่าโดอัปเดตคอนเทนต์อะไรไปเนาะจะได้ไม่พลาดนะครับ ทั้ง ทาง YouTube ก็ดี แล้วก็ทาง Facebook Page ก็ดีนะครับ ก็ แล้วก็ฝากในส่วนของช่อง YouTube เนาะก็จะมีทั้งบล็อกมีทั้ง Pick a Card นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำให้แต่ขอขอว่าช้าหน่อยนะ ขอว่าช้านิดนึงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ก็จะ มาเร่งทำให้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ สำหรับผู้ที่รอคอยอยู่นะครับ แต่ขอให้กดกระดิ่งกันไว้เลยนะครับ เพราะว่าโด มี plan ในเรื่องของการทำ YouTube ไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็คือรันรันยาวเลย แต่ทีนี้พอดีว่าได้งานนะครับ ก็เลยอาจจะต้อง เอ่อจัดสรรเวลาใหม่ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้โดด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แต่ว่าไม่ทิ้งช่องไปไหนแน่นอนนะครับ ไม่ทิ้งผู้ชมที่ บุกป่าฝ่าดงมา <laughs> กว่าจะได้มาซึ่ง สองพัน กว่าซับนะครับ สองพัน กว่าซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ ที่ทำให้โดมีวันนี้เนาะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ ผู้ที่เกิด ลัคนาตุลราศีตุลนะครับ ชาวตุล อ่าต้องบอกก่อนว่าภาพรวมเนาะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ คนที่มีคู่มากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับ หรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆนะครับ ดูที่เฟสแรกเนาะ เฟสหลังโดยจะทำ time stamp ให้กับสำหรับผู้ที่ผู้ที่โสดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า อืม ค่อนข้างอยากเตือนนิดนึงสำหรับความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา อืม มีจริงๆ คือโดอ่านอย่างอื่นได้ยากมาก ถ้ามีปัญหา เรื่องแบบนี้ก็คือห่างยาวเหมือนกันในบางคู่นะครับ อืม บางคู่มันเป็นในเรื่องของภาระที่บางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อืม จริงๆนะ บางคู่มันเป็นภาระของการที่บางทีมีภาระอะไรหลายๆอย่าง ที่ต้องโฟกัสจนไม่มีเวลาให้กัน เลย ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ มาเริ่มจากช่วงรอยต่อก่อนนะ รอยต่อพฤษภาต่อเข้ามิถุนายนนะครับ เป็นยังไงบ้าง อืม บอกเลยว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่น้อยใจ น้อยใจแหละ แต่ก็จะอดทน อืม พอประสานกันเนาะ โดได้ keyword ว่า น้อยใจแหละ แต่ก็จะอดทน อืม มี King of Cups มี The Strength แล้วก็ภาพรวมความสัมพันธ์เป็น Three of Swords นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันมีความน้อยใจเกิดขึ้นนะ ในหลายๆคู่อ่ะ มันเป็นความน้อยใจที่บางที น่าจะฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นชาวตุลเองก็ได้นะครับ แต่ถามว่าที่ยังอยู่ตรงนี้มันด้วย หนึ่ง เรารัก รักมากเหลือเกิน รักแม้ว่าบางทีมันจะมีข้อแม้อะไรบางอย่าง เช่น เราทำเรื่องนั้นให้ไม่ได้ เราทำเรื่องนี้ให้ไม่ได้ หรือเราไม่ค่อยมีเวลาให้เลย อืม เลยเป็นลักษณะของการที่บางทีก็ น้อยใจ กังวล อืม แต่จะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง จะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองไว้ดีมากนะครับ ภาพรวมในความสัมพันธ์ช่วงเดือนมิถุนาเป็นยังไง อย่างที่เราบอกเลยครับ ในบางคู่อ่ะอาจจะต้องห่าง ห่างไปด้วย หนึ่ง อารมณ์ สอง ความสัมพันธ์แทรก สาม ด้วยภาระงานนะครับ อืม กระจุยกระจายมาก แต่ส่วนใหญ่อะ ความ ความไม่ค่อยยอมกันอะของทั้งสองฝ่ายเลยนะ เป็นเหตุ อืม ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไปเผชิญอะไรกันมานะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยในช่วงเดือนมิถุนายนอะ อีกคนนึงค่อนข้างทะเลทลายไหม มี มีความสัมพันธ์แทรกด้วยใช่ไหม ใช่ และบอกเลยว่าบางทีอ่ะ มันเหมือนคุยกันได้ หรือตกลงปรงใจกันสักระยะหนึ่งแล้วว่า ห่างกันสักพักก่อนดีไหม อืม ห่างกันสักพักก่อน เหมือนอยากทบทวนในความสัมพันธ์ แต่บางคนมันเป็นลักษณะของการที่บางทีก็ไปไปมาๆนั่นแหละ ไม่ได้ ไม่ได้พึงพอใจกับการที่แบบ อยู่ตรงไหนแล้วจะไปตรงไหนอะไรเงี้ย อืม จะไปเริ่มต้นตรงไหน จะจบลงตรงไหน เป็นลักษณะแบบนั้นได้เลยในบางคู่นะครับ อ่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง มี Judgment กับ Seven of Cups อย่างที่บอกเนาะ ภาระเยอะ อืม หลายๆคนเป็นภาระในเรื่องของการที่ภาระเยอะ แล้วบางทีต้องติดต่อกับคนอื่นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเคมีสาธารณะอะไรหลายๆอย่าง ชาวตุลก็ยังยังรู้ดีนะว่า โอเคเราก็จะอยู่กับคนตัวจริงของเรานี่แหละแม้ว่าบางทีมันจะมีความอึดอัดใจกันอยู่บ้าง หรือมันเป็นความที่บางที ลึกๆเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันอืมบางทีมีเรื่องปกปิดปิดบังแต่ ชาวตุลก็พยายามพะเนาพะนอนะกับการที่บางทีอยากรู้เหมือนกันว่า เราเป็นอะไร อืม แฟนเราอะเป็นอะไรทำไมไม่พูดกันตรงๆอืมประมาณนั้นได้เลยนะครับในช่วง กลางเดือนนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของการให้ของหรือบางทีอาจจะมีการแบบโอเคไปทำงานเสร็จละกลับมา อืม บางคู่มันเป็นลักษณะที่อยู่ห่างกันแล้วก็ไปไปมามาอืม อยากหวานแต่ก็หวานไม่สุด เหนื่อยเนาะอืม เหมือน <coughs> ยิ่งถ้าความสัมพันธ์ไม่ปกติด้วยก็ต้องบอกตรงๆว่าบางทีเขาปล่อยให้บางความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ตัวจริงอะรอได้เลย หรือคนที่ คุณ คุณไม่มั่นใจ ว่าเขาเป็นความสัมพันธ์ที่แทรกด้วยหรือเปล่าเขาอาจจะแบบสร้างความมั่นใจขึ้นมาเหมือนใส่หน้ากากให้คุณมั่นใจเล่นๆ ประมาณนั้นเลยว่า เออรอหน่อย เหมือน เดี๋ยวจัดการให้จัดการเสร็จแล้วก็จะมาหาชาวตุลถ้าชาวตุลเป็นตัวจริงหรือเป็นลักษณะของการที่บางทีมา ขอเวลาขอโอกาสจากชาวตุล อืม ด้วย นะครับในบางคน พอต่อช่วงปลายเดือนเนาะ ปลายเดือนเรามีความรู้สึกว่าอืมเริ่มเริ่มที่จะ ข้อตกลงหลายๆอย่างที่บางทีอาจจะพูดไว้ร่วมกันก่อนหน้านี้ซึ่งบางทีอาจจะเป็นการพูดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วว่า เปลี่ยนให้เราได้ไหม อืม ซึ่งถามว่าเปลี่ยนได้ไหมพอเปลี่ยนไม่ได้ครับอืม บางคนมีจริงๆบางคู่มีจริงๆนะครับในเรื่องของการที่บางที ลงอารมณ์ มากกว่าที่จะนำความสัมพันธ์แทรกเข้ามาน้อยมากอืม ก็เลยมีการพูดประชดประชันว่า จะไปหาคนนั้นใช่ไหมบางทีมันเป็นในเรื่องของการระแวงเกินเหตุด้วยนะเออบางทีมันเป็นในเรื่องของการระแวงเกินเหตุ ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์แทรกเนาะจะเป็นลักษณะของการที่เราระแวงเกินเหตุอืม ไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่อะไรใช่ไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นข้อซักถามแบบจู้จี้แล้วอะเริ่มจู้จี้จุกจิกบางทีก็แทบจะปล่อยเบอร์คือเริ่มติดต่างฝ่ายต่างมี มีอารมณ์ติดแม้ว่าจะมีข้อแม้ว่าจะมีข้อแม้ซึ่งกันและกันประมาณนั้นได้เลยนะครับอืม ภาพรวมนะเป็นยังไงบ้างอย่างแรกก่อนเนาะโดเห็นเลยว่าชาว พออ่านภาษาโดมีความรู้สึกว่า ลึกๆอ่ะคุณมี เรื่องของ เรื่องเก่าๆด้วยนะครับที่บางทีอ่ะชาวตุลอาจจะเป็นการยื่นคำชาวตุลอาจจะยื่นคำขาดอะไรบางอย่างไปแต่ถามว่าฉันก็ไม่ได้เชื่อคุณทั้งหมดหรอก ชาวตุลก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับว่าคุณจะปรับให้ฉันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอืม เพราะรู้ว่าการไปไปมาๆของคุณน่ะ หรือการที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอของคุณน่ะ คุณเคยทำมาแล้วแล้วคุณจะไม่ทำอีก อืมเป็นลักษณะแบบนั้นอะเป็นลักษณะของการที่ไม่ได้เชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะให้โอกาสนะ อืม ไม่ได้เชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะให้โอกาส ซึ่งคนเกเรทะเลถลายยังทำเหมือนเดิมไหมใช่ คนที่ทุ่มเทเวท ทั้งหมดทั้งมวล อย่างอ่ะงานครึ่งหนึ่งคนรักครึ่งหนึ่ง ก็ยังทำเหมือนเดิมไหมพฤติกรรมเดิมๆการเอาใจใส่กันมีน้อยลงใช่ไหมใช่ เป็นแบบนี้ เกือบทุกคู่เลยอืมต้องบอกแบบนี้เลย มาดูแฟนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะต้นเดือนก่อนอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้ Ace of Pentacles อย่างที่บอกว่าพอชาว พอชาวตุลยื่นไมตรีหรือว่าเป็นการยื่นคำขาดว่าไปจัดการนะ เขาโอเค ทำได้ถ้าเกิดว่าแฟนคุณเป็นชาว มังกรพฤษภกันนะครับชาวธาตุดิน เขาทำให้ได้นะอืมเขาทำให้ได้แต่บางทีก็โอเคเดี๋ยวเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขอ ทำงานทำเงินคือบางทีเขาเหนื่อยนะครับ เขาทุ่มเทนะ ไม่อยากให้ชาวตุลกินแกลบอะ <laughs> ในกรณีว่าถ้าแฟนเป็นเนาะ คือเราก็รู้จักเรารู้จักวันเกิดแฟนอยู่แล้วเนาะหรือช่วงเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ยของแฟนเนาะก็ลองสังเกตดูดีแล้วกันถ้าเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอ่ะเขาจะไม่ยอมเลยนะครับที่แบบว่าจะปล่อยให้ชาวตุลแบบ ไว้นานอ่ะเออไว้ให้คิดเองเออเองนานอะไรเงี้ยอืมไม่ยอม ดูแลดีมากนะครับ ธาตุ ลมด้วยกันสองใบเลยนะครับอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนก็ได้นะถ้ามองในเรื่องของลูปเวลา เอ่อ ถ้าเริ่มไม่ฟัง ถ้าชาวตุลเริ่มไม่ฟัง ชาวธาตุลม กุมเมถุนตุลอะ เริ่มมีเหมือนกัน แต่เขาจะไม่จะไม่โพ่งทีเดียวนะ เขาจะโพ่งในเวลาที่ ไม่อยู่ต่อหน้าคนอื่น อยู่กันในบ้านคนสองคนแล้วไม่อยากให้เรื่องเรื่องนี้ ถูกแพร่พรายออกไป เพราะอะไรเขาเป็นคนที่เก็บทรงเก่งมาก ไม่ค่อยอยากแพร่พรายอะไรให้ใครรู้เท่าไหร่ แต่พูดแล้วต้องจบ อืม ในบางคนมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ คิดวิตกกังวลจนเกินไปแล้วเผลอใช้คำพูดที่ไม่น่ารักออกมา อืม กับชาวตุล ซึ่ง ชาวตุลอาจจะทำความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วว่า ก็ มันก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่เราต่างก็รู้ รู้จักตัวตนของคุณดีว่าคุณเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะถ้าดูภาพรวมทั้งเดือนนะเป็นยังไง ดูมีความรู้สึกว่าแฟนของชาวตุลนะครับ ค่อนข้างที่จะกังวลนะเอาจริงๆลึกๆเขากังวลมากครับในการที่ประคับประคองความสัมพันธ์ อืม เขาไม่อยากทะเลาะเขาไม่อยากอะไรด้วย ถ้าไม่สุดลิ่มทิ่มประตูเขาจะไม่ทำเขาจะไม่พูดเลย ถ้ายิ่งชาวตุลเอาแต่ใจกับเขา เขาอาจต้องปรามบ้างอันนี้พูดตรงๆมันเลยเผลอใช้คำพูดที่ไม่น่ารักขึ้นมา อืม เพราะว่าภาพรวมในความสัมพันธ์เนาะมันมีในเรื่องของการที่ ทะเลาะอืม ไม่นำความสัมพันธ์แทรกเข้ามา แต่จะเป็นการ ชวนทะเลาะเลย ทะเลาะเสร็จแล้วจบตรงนั้นอืม บางคู่อาจจะเจอในภาวะของการที่ อย่านำความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยเพราะเหมือนเขาลงไม้ลงมือแต่การที่เขาจะลงไม้ลงมือต้องทำในที่ที่ลับตาด้วย อืม ซึ่งอันนี้น่ากลัวนิดนึงเพราะว่าอะไรเขาค่อนข้างแคร์คนอื่น แคร์สายตาของคนรอบข้างแม้ว่าบางทีตัวเองก็ ไม่ได้ดูแล support ดีเท่าที่ควร เออแปลกแต่จริง แต่ถ้ามันถึงขนาดว่าทำลายร่างกายกันโดก็ไม่อยากให้ไปต่อนะ ในคู่ที่เบาๆเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีเขายึดหลักความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เขาค่อนข้าง เฮ้ยตกลงกันแล้วในระดับหนึ่งแล้วอะแต่ถ้าไม่ฟังกันเนี่ย มันอาจจะเผลอหลุดคำพูดที่แบบ ห่างกันยาวได้เลยอืมในบางคู่นะ โดไม่จัดนะว่าจะเอ้ย เลิกขาดหรือไม่ขาดไม่นะครับผิดจรรยาบรรณ <laughs> แต่ในบางคู่มันมีมันมีจริงๆในเรื่องของการที่ประชดประชันกันจนเผลอคำพูดใช้คำพูดที่แบบ ไม่โอเคออกมา อืมประมาณนั้นคนโสดชาวตุลนะครับเป็นยังไงบ้าง โสดสนิทก่อนนะ โสดสนิทโดยมีความรู้สึกว่าอืม เหมือนคุณ คุณยังไม่พร้อมอะในบางที บางทีคุณก็อยากคุยเผื่อเลือกนะแต่ด้วยความที่ว่าคุณก็ติดในบางอย่างเช่น คุณอยาก คุณอยากให้ คุณอยากให้การพูดคุยกันในแต่ละครั้งสำหรับคนที่เข้ามาจีบคุณใหม่ๆ หรือคุณไปจีบเขาใหม่ๆอ่ะ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย อืม เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยโดยที่ ไม่ต้องให้เราพูดซ้ำได้ไหม อืม ประมาณนั้นอะ เพราะถ้าพูดซ้ำอะ เราตัดจบเลยนะ เราไม่เอา เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราโตแล้ว เราโตพอ เราให้คุณค่าตัวเองมากพอที่จะไม่สนใจอะไรที่ เป็นเรื่อง toxic อืม ที่ต้องมานั่งพูดคุยกันซ้ำๆ คุณจะไม่เอานะครับ โสดที่มีคนเก่า โสดที่มีคนเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ ระวังชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลด้วยกันนะครับ คือบางทีมันเป็นลักษณะของการที่บางทีเขาพูดถึงคุณในมุมของเขา กับคนอื่นด้วยนะ เออ แล้วบางทีเราเผลอไปรับรู้มา มันก็อาจจะมีปากเสียงกันเหมือนกลับมาทะเลาะกันอีกได้ด้วย ในกรณีถ้าโสดมีคนเก่า ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เออ เหมือนเขาก็ไปจัดการไปสะสางเรื่องของเขาปัญหาของเขา แต่เขาจะกลับเข้ามาทันทีทันใดไหม ไม่ อาจจะเป็นการวางแผน ที่จะกลับมาอีก ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มันเป็นลักษณะของการที่บางทีไปไปมาๆ แล้วเขาก็เลือกไม่ได้ระหว่างที่ เอ่อ ในบางคนมันเป็นในการที่เลือกไม่ได้ว่าฉันจะเลือกงานดีหรือฉันจะเลือกชาวตุลดี หรือมันเป็นการที่เขาจะเลือกอีกความสัมพันธ์ที่เขาก็ ความสัมพันธ์อื่นเปิดใจให้กับคนอื่นดีไหมในมุมของเขาเหมือนกัน อืม เพราะเขาก็มีหลายเรื่องที่เขาต้องโฟกัส อืม ประมาณนั้นเลย นอกนั้นไม่เห็นนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงหนูไม่เห็น โอเค มาดูกันนะสำหรับไพ่ Oracle นะครับ สี่ใบ Potential Gateway ครับ อย่างแรกก่อนเนาะสำหรับชาวตุลทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามขอให้รับความจริงในสิ่งที่คุณเลือกให้ได้ และถามใจตัวเองให้ดี เพราะใบต่อมามันคือ Be true to your heart ครับ จริงๆอยากเล่าเป็นสตอรี่เลย สี่ใบตรงกันมาก เอ่อ ถามใจตัวเองดีๆนะครับ ในการที่บางทีจะตัดสินใจอะไรไป แล้วขอให้ทำเป็น ขอให้คุณสร้างความมั่นใจ หนึ่ง มั่นใจในสิ่งที่เราเลือก สอง มั่นใจในตัวคุณค่าของตัวเอง แล้วถามใจตัวเองดีๆว่าเราต้องการไปเวไหน จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ การทะเลาะกันไม่ใช่ทางออก การทะเลาะกันไม่ใช่จุดจบของการที่จัดปัญหาของทั้งสองฝั่ง ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะบางคนนะมันมีในเรื่องของปากเสียงจริงๆ ซึ่ง โดไม่ชอบนะ กับการที่บางที ทำลายร่างกายกันโดยที่ เห็นตามสื่อเนาะ เออ Celebrate Defense อืม รักกันบนข้อแม้อะไรหลายๆอย่างเยอะ ดูเห็นเลยว่าทั้งคนโสดและคนมีคู่อะ เลือกหรือรักใครสักคนหนึ่งบนข้อแม้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเขาทำให้เราไม่ได้ล่ะ อืม เราต้องปรับที่ mindset ของเราหรือเปล่า หรือเราต้องเลือกเวใหม่ที่ไม่ใช่เวนี้ของเราหรือเปล่า การเลือกทำอะไรก็ต้องพินิจพิจารณาดีๆนะ ว่ามีผลกระทบกับใคร คนโสดอาจจะต้องเลือกแค่ว่ามีผลกระทบใครมากน้อยแค่ไหน แต่คนมีคู่อะ ถ้าพินิจพิจารณาให้ดีก่อนที่จะออกจากความสัมพันธ์ เพราะมันมีในเรื่องของความรุนแรงที่จะตามมาด้วยในบางคู่ ต้องบอกแบบนี้เลย นะครับ Inner Truth อืม อยากให้คุณมี mindset ที่ดีในเรื่องของการที่ ในการที่บางทีคุณจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในความสัมพันธ์ เช่น คุณอยากไปต่อในแบบไหน แบบสวยงาม แบบโอเค ตกลงกัน แบบพูดกันดีๆ หรือเน้นทำให้ดู หรือไว้ให้พร้อมก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน คุณเลือกได้หมดเลยครับ ในกรณีว่าถ้าคุณมีคู่ ถ้าคุณยังมั่นใจว่ายังเป็นคนนี้อยู่นะ ขอให้คุณเลือกทางของคุณไว้เลยครับว่าสิ่งที่คุณอยาก อยากปฏิบัติต่อเขาหรือคาดหวังให้เขาปฏิบัติกับเราอะเป็นในแบบไหน คุณจะได้แบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา ใช้มากใช้น้อยอยู่ที่ตัวคุณเลย อยู่ที่คุณออกแบบ ถามใจตัวเองดีๆ รับได้มากน้อยแค่ไหนในการกระทำของเรา และการให้เขาแสดงความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาเองด้วยในระดับหนึ่งเหมือนกัน สำหรับคน โสด คนโสดนี่ก็ต้องบอกว่าการที่คุณจะเลือกคู่ชีวิตของคุณเข้ามาตอนเนี้ย มันเหมือนคุณต้องถามใจตัวเองเหมือนกันนะ ในบางครั้งว่า เลือกเข้ามาเพื่ออะไร คู่รักหรือคู่รักหรือคู่รบ อืม ถ้าเป็นคู่รักเราก็ไปกันยาวๆนะ เพราะมันมีความต่างเยอะเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ได้ปรับแค่เขา มันต้องปรับที่เราด้วย แต่ถ้าชอบบริหารสมองก็เอาเลยครับ ดูไม่จัด อืม ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่การเลือกของคุณนะเนาะ เออ สำหรับคนโสดนะ มันอยู่ที่การเลือกของคุณเลยว่า คุณพึงพอใจให้แบบ คนที่เข้ามาหาคุณเป็นลักษณะแบบไหน ในการที่บางทีเราจะเผชิญเรื่องราวที่ ค่อนข้าง บางคนมันเจอในคนที่แบบ อืมเหมือนจะโอเคแต่ก็ไม่โอเคบางคนมันเป็นลักษณะของการที่บางทีการพูดคุยอะไรแรกๆอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่เท่าที่ควรเท่านั้นเองนะครับขอบคุณนะครับชาวตุลนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเจอเรื่องราวในเรื่องของความรักที่ดีถ้าคนไหนยังไม่ใช่ก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจไปอืมไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ในบางคู่บางกรณีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยบางคู่บางคนบางกรณีเนี่ยถ้าเกิดว่าเออยังมั่นใจว่ายังเป็นอยากไปกับคนนี้ต่อก็ อาจจะต้องใจเย็นๆกันนิดหนึ่งนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ